สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผม Noi Modify ไมล์ดิจิตอล นะครับผม ผมก็จะมาแก้ปัญหาเรื่องของโนวาเครื่องบีทเสื้อแดชนะครับ ตอนนี้ปัญหาคือว่าจูนน้ำมันกับอากาศยังไม่ลงตัวนะครับ เอ่อ เกียร์หนึ่งออกไม่ได้ เกียร์หนึ่งมีปัญหาออกแล้วมีอาการสำลักนะครับ อ่า สะดุดนั่นเอง อ่า ครับ เอ่อ ผมก็ไล่ดูน่าจะมีปัญหาเรื่องของตัวอากาศนะครับ อ่า แต่น้ำมันผมก็ว่ามันน่าจะเบอร์ใหญ่ไปนิดนึง ตอนนี้จากเดิมนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ อ่า กับอากาศเบอร์ สี่สิบสอง อ่า ผมก็เลยลดลงมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สี่สิบสอง ลูก ห้าสิบหก มิล อ่า ห้าสิบหก มิล ก็ไปลองหลายรอบนะครับ ลองหลายรอบก็ออกไม่ได้ หนึ่ง หนึ่งมีอาการสำลัก สำลักเยอะเลย ก็แต่สอง สาม สี่ ห้า ไม่มีปัญหานะครับ วิ่งดี สีหัวเทียนก็ใช้ได้อยู่นะ อ่า คาบูผมใช้เป็นคาบู เอ็น เจ็ด นะครับ เอ็น เจ็ด แล้วก็มันก็วิ่งดีนะ วิ่งดี ก็มีช่วงท้ายช่วงรอบสูงๆ มันก็จะมีเจ็ตเติม อ่า เราไม่ต้องกลัวลูกทะลุ ถึงว่าเราเซตบางมาก มันก็ยังพอช่วยได้ แต่ผมก็ประมาณนี้แหละ เบอร์สัก ผมจะเริ่มจากเบอร์ใหญ่ๆ แล้วก็ไล่ลงมาเล็กๆ อ่า อันนี้เป็นวิธีการเซตของผมเองนะ ส่วนตัว เอ่อ ก็มั่วๆเอา อืม อาศัยความรู้สึกครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยมาลองดูอ่ะ ผม ผมลองหลังจากเลิกงานช่วงกลางคืนนะครับ ก็ลองขี่ดูออกเกียร์หนึ่ง ออกเกียร์หนึ่งปุ๊บ มีปัญหานะครับ มีปัญหา เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เนี่ยครับ ป๊าด พอ พอเริ่มหนึ่งปุ๊บ ป๊าด สะดุดแล้ว อ่า ไปสองสามแล้ว อ่า ก็อาการมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ออกไม่ได้ ออกหนึ่งไม่ได้ ปกติถ้ารถมันจูนดี มันต้องออกแฟดไปเลยใช่ไหม นี่มันออกไม่ได้ครับ ออกหนึ่งไม่ได้ มีปัญหา พอเช้ามาผมก็ลองอีก อ่า ลองอีกรอบหนึ่ง ไม่ได้ครับ เนี่ยครับ มีอาการเหมือนเดิมครับ สะดุด มันทำให้เสียจังหวะนะครับ ทำให้รอบที่จะไปต่อมัน มันตกไปนะครับ อ่า นี่ก็กดไปประมาณร้อยกว่า ร้อยกว่า ก็ถือว่าขึ้นเร็วนะครับ เร็วกว่าเสื้อเดิมประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ผมว่านะ อ่า ก็รอบติดมือมาก เดี๋ยววันนี้ แล้วผมก็มาลองอีก อ่า หลังจาก อ่า ที่จะไปทำงาน ผมก็มาแก้ปัญหา วันนี้ผม ผมก็เลยมาลอง ลองจูนใหม่ อ่า จูนใหม่ทำให้รู้ว่าอากาศมันน่าจะเล็กไปครับ เพราะว่าพอผมตั้งรอบให้มันสถานน่ะ รอบแบบตั้งให้มันเดินเบาสูงขึ้นน่ะ เพื่อจะจูน จูนอากาศ อ่า ผมก็ตั้งไป ตั้ง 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 ตั้งไปเร่งสถานไป มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ตามหลักอะถ้าเราคายถ้าเราขันสกรูอากาศเข้าไปสุดแล้วคายออกมามันจะต้องจูนหารอบเครื่องใช่ไหมให้มันแวแล้วเราก็หยุดอันนี้มันมันนิ่งอะครับ <laughs> เหมือนอากาศมันจูนไปไม่มีผลเลยเพราะว่าผมเดาว่ามันน่าจะเล็กไปปกติมันน่าจะต้องเบอร์สี่สิบห้า น่าจะกำลังดีเบอร์สี่สิบห้าผมว่านะ อันนี้มันสี่สิบสองมันเลยทำให้น้ำมันยิ่งหนาไปอีกเพราะอากาศมันเข้าไปน้อยไงอืม อากาศมันเข้าไปผสมกับน้ำมันได้น้อย มันก็เลยกลายเป็นน้ำมันหนา รถผมขบูเป็นเหงื่อเยอะอยู่อ่าเป็นเหงื่อเยอะอยู่นะครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละ แล้วพอผมจูนเสร็จนะผมก็ ผมเปิดไปสองรอบเลยเพราะว่ารอบครึ่งรู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเออ ก็เลยลองเปิดไปสองรอบเลยเพราะว่ามันยังไงมันก็ ขันอากาศไม่มีการตอบสนองเลยผมก็เลยเจาะจูนจูนไปสองรอบ กะว่าถ้ามันมันขี่ไม่ได้เดี๋ยวผมจะลองไปเบอร์สี่สิบห้าอ่า ทีนี้ผมจูนเสร็จเออผมก็เลย ลองลองออกตัวดูเกียร์หนึ่ง ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะหายไหม ผมเปิดไปสองรอบเลย อากาศสี่สองน้ำมันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอ่า น้ำหนูน้ำมันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ อืมเดี๋ยวเรามาดูครับมันจะออกได้ไหม เกียร์หนึ่ง รถเยอะหน่อยก็ต้องเกรงใจผู้ร่วมทางครับเรา ลองสั้นๆพอไม่ต้องลองอะไรมาก ไปไปลองดูป้า เนี่ยครับถ้ามัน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 ออกได้มันต้องแป๊ดสุดเกียร์เลยเกียร์หนึ่งอ่ะเนี่ยครับ สรุปว่าหายนะครับแก้หายก็ยังไง เป็นเผื่อเป็นแนวทางนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยถ้าดูแล้วคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับให้เพื่อนๆ นำไปเป็นแนวทางได้ก็ผมก็ดีใจนะครับ ลองดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของ Noi Modify ไมล์ดิจิตอลนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาลองวิ่งยาวๆดูใครติดตามก็จะได้ชมนะครับครับโอเคครับสวัสดีครับ